Capnography ยี่ห้อ Creative Medical รุ่น Capno Cube ผู้ใช้งานที่มีการใช้เครื่อง Capno Cube หลังจากเปิดเครื่องแล้วอาจเคยพบเจอข้อความแจ้งเตือน Zero Required ปรากฏบนหน้าจอแสดงผล ซึ่งเกิดขึ้นได้จากกรณีต่อไปนี้ 1. เมื่อมีการเปลี่ยนข้อต่อท่อทางเดินหายใจ 2. เมื่อเกิดฝ้าในข้อต่อท่อทางเดินหายใจ ส่งผลให้เซ็นเซอร์ถูกรบกวน และมีผลต่อค่าความถูกต้องที่วัดได้ 3. เมื่อใช้งานเครื่องต่อเนื่องหลายชั่วโมง ส่งผลให้เซ็นเซอร์อาจมีการประเมินผลค่าที่คลาดเคลื่อน เพื่อให้ค่าการวัด End-tidal CO2 มีความแม่นยำ ควรทำการตั้งค่า Zero ก่อนใช้งานทุกครั้งเมื่อพบกรณีดังกล่าว เมื่อกดตกลง เครื่องจะทำการ Calibration และกลับไปยังหน้าจอแสดงผล ขึ้นข้อความว่า Zeroing จากนั้นรอประมาณ 15-20 วินาที จนกว่าข้อความจะหายไป